โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาทำคลิป รีวิว Add-on Crazy Craft นั่นเองนะครับ เย้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิว Add-on Crazy Craft มานานแล้วนะ คือ Add-on นี้มันเกี่ยวกับ Monster นะ หรือของที่มหัศจรรย์นั่นเอง หมายความว่า add-on นี้มันเป็น add-on ที่วิเศษมากเลยนะ คือเล่น add-on นี้ยังไงแต่คือเหมือนในเทพนิยายนะ มันจะออกมาเป็นยังไง หรือมีลูกเล่นยังไงก็ไปดูกันได้เลย เอาล่ะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเล่น add-on นี้นะครับ ก็อย่าลืมเปิด Use Experiment Gameplay แล้วก็ Anti-Weight Change ด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดทุกคนก็จะไม่สามารถเล่น add-on นี้ได้นั่นเอง ก็ไปดูส่วนของกล่องกันนะ ในกล่องก็อยู่แล้วก็จะมีพวก Crazy Craft นะ คือที่จริงมันมีมากกว่านี้นะ คืออย่างเช่นนี้ มีตั้งมากเลย คือผมรีวิวไม่หมดหรอกนะ โดยความที่ขี้เกียจผสมกับรีวิวไม่หมดนะ ก็ผมเอามาแค่นี้นะ คือมันจะมียังไงก็ดูกันนะ คือมาดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกนี่ อะไรเนี่ย โอ้ไม่รู้ตัวอะไรนะ คือภาษาภาษาอังกฤษนะ คือถ้าอ่านไม่ออกยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ต่อไปก็อะไรเนี่ย เอสตาเอ็ก อะไรเนี่ย เอสตาเอ็ก ใช่ไหม ก็โอ้น่าจะเป็นพวกไฟใช่ไหม ลองเอามาตัวสองตัวดิโอ้มันปล่อยลูกไฟด้วยทุกคน ต่อไปก็ไม้คาถานะ ก็ Cosmic Staff อันนี้น่าจะเป็นของเดกูมินใช่ไหม จากโคโนสุบะนะ เอ้า มาเลยเนี่ย เอ้า อลิซาเบธ มายืนตรงนี้สิ ไม่รู้มันเกิดขึ้น ไม่รู้มันเกิดอะไรนะ เฮ้ย ไม่จริงนะ เดี๋ยวสิ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไง มันมาแบบหอคอยนี่ไง โอ้ โหดนะ มากาทาเนี่ย โอ้ย โอ้โห ต่อไปก็ อะไรเนี่ย Ender Brigadier กอง กองโจร Ender เหรอ ยังไง อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ผิววัวขาดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย Storm อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย ฮะ มา storm แพะ แพะ stone อ๋อแกะหินใช่ไหม เออ น่าจะเป็นแกะหินนะต่อไปก็ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ถูกกับไฟไม่ถูกไม่ถูกกับแสงแดดเนาะ น่าจะเป็น ดินที่มีชีวิตนะ โอ้มันจะมีทั้งโหมดเหี่ยวแล้วก็โหมด ร่าเริงนะ คือไม่รู้อะ คือไม่ได้รีวิว Crazy Craft มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ อะไรเนี่ย อ๋อมันน่าจะเป็นบล็อกเนาะ คือมันมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนอ๋อเนี่ยมันเริ่มเหมือนกันแล้วโอ้ย โอ้ย ต่อไปก็ แมกนัมดราก้อนนะ เฮ้ยมีเกิดมีการเกิดฟ้าผ่าต่อไปก็ แมกนัมนะ แมกนัมดราก้อน โอ้ นี่ครับนี่ไงครับทุกคน คือผมไม่รู้นะแต่ว่า มันทำให้เกม Minecraft นี้เป็น เป็น add-on ไม่ใช่มันทำให้เป็นเกมที่เกี่ยวกับเทพนิยายนะต่อไปก็ เฮ้ยนกอะไรเนี่ย ต่อไปก็ถุงมือ เฮ้ย มือยักษ์เหรอเฮ้ย ต่อไปก็ อะไรเนี่ย ต่อไปก็ อะไรเนี่ย เฮ้ย มันคือเวลาใช่ไหมเนี่ยต่อไปก็ เฮ้ยคนนี่นะ น่าจะเป็นเฮ้ย มนุษย์ที่กลายเป็นมังกรเฮ้ย ต่อไปก็วงแหวนนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะคือผมก็ไม่รู้นะ คือมันแข็งโป๊กเลยอะ โอ้ย คือมันโอ้นี่อะไรเนี่ย เมกาไค อัศวินลาวา หรืออะไรอะต่อไปก็เนี่ย คือเป็น ไม่รู้ตัวอะไรนะแต่ว่าน่ากลัวจังเลย ต่อไปก็นี่ อะไรเนี่ย โอ้บล็อก redstone ใช่ไหม อะไรเนี่ย blood slime เลือด slime เหรอแล้วก็ บอสสตีฟนะ น่าจะเป็นสตีฟนะที่อยู่ในบอสนะ คือ ต่อไปก็ปิกาจู ปิกาจูต่อไปก็ สลาม นี่ ต่อไปก็นี่ โอ้พายุที่ไม่ถูกกับฝน ต่อไปก็ Fire Dragon Fire Dragon ก็ แมลงป่อใช่ไหม แมลงป่อยักษ์นั่นเลยนะ ก็ Water Tank มันทำอะไรได้บ้างอะ ต่อไปก็ทอ ทอก็เทพเจ้าสายฟ้านั่นแหละ โอ้ยตีทีเดียวตาย ต่อไปก็ Werewolf Werewolf มันทำอะไรได้บ้างอะ ต่อไปก็ บรัชชิว บรัชชิวนี่มัน มันทำอะไรได้อะ มันก็ไม่ถูกกับฝนเนาะ บางทีมันก็ไม่ถูกกับแสงแดด แล้วก็มันไม่ถูกกับฝน นี่มันคืออะไรเนี่ย คือผมหยิบมาตัวอะไรเนี่ย ต่อไปก็ Spider Spider นี่น่าจะเป็นคนไร้แขนเนาะ ก็ ก็สิ่งที่จะรีวิวก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Crazy Craft นะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง ก็ ลิงก์โหลดและก็เครดิตนั้นผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ แล้วเจอกันทุกคน